มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ส่งมอบตู้ฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี แก่ สสจ.จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์หิรัญประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดวงรัตน์ โกยกิจเจริญ รองอธิการบดีฝ่ายแผนงานและวิจัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อธิพันธ์ เสี้ยมไหม ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา ตลอดจนอาจารย์และนักศึกษา ร่วมส่งมอบตู้ฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี ซึ่งเป็นผลงานการประดิษฐ์ของสาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จำนวน ยี่สิบ ตู้ แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายแพทย์ธนิตเสริมแก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต และบุคลากร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ร่วมรับมอบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดวงรัตน์ โกยกิจเจริญ รองอธิการบดีฝ่ายแผนงานและวิจัยกล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่นและชุมชน ซึ่งได้มีการนำองค์ความรู้และงานวิจัยมาผลิตเป็นเครื่องมือในการฆ่าเชื้อโรค โดยทีมอาจารย์และนักศึกษา สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ชุดนี้ขึ้น ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้มีการนำมาใช้เพื่อช่วยเหลือประชาชน โดยการส่งมอบให้กับทางสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต จังหวัดพังงา และจังหวัดกระบี่ ซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดแต่ละจังหวัดนั้น จะเป็นผู้นำไปมอบให้กับโรงพยาบาลประจำจังหวัด และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ละแห่งต่อไป ซึ่งจุดนี้มหาวิทยาลัยเล็งเห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนในทั้งสามจังหวัด ที่ทางมหาวิทยาลัยเน้นย้ำในเรื่องของการช่วยเหลือตามพระบรมราโชบาย ด้านนายแพทย์ธนิตเสริมแก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า ในนามของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ที่ได้มอบตู้ฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี ซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนั้น จะนำไปมอบให้หน่วยงานและหน่วยบริการต่างๆ ภายในสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตต่อไป ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานั้น ทางสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตยังคงขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตจะใช้ตัวอุปกรณ์ชุดนี้ในการฆ่าเชื้อโรค ยกตัวอย่างเช่น การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า อุปกรณ์ที่ขาดแคลนหาซื้อได้ยากและราคาแพงคือ หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า ซึ่งตรงนี้สามารถนำมาใช้ซ้ำได้ โดยการทำความสะอาดหลังจากการใช้งาน และนำมาเข้าตู้ฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่ใช้ในการให้บริการผู้ป่วย ก็สามารถนำมาเข้าเครื่องนี้ฆ่าเชื้อโรคได้ ก่อนที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งช่วยประหยัดเวลาค่าใช้จ่าย และสามารถฆ่าเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต มหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่นนะคะ เราได้มีการนำองค์ความรู้นะคะ และงานวิจัยมาผลิตเป็นเครื่องนะคะในการฆ่าเชื้อนะคะ โดยอาจารย์และนักศึกษาร่วมมือในการผลิตนะคะ ซึ่งจุดนี้เราก็ได้มีการนำมาช่วยเหลือประชาชน โดยการมอบให้กับทางสาธารณสุขจังหวัด ทั้งจังหวัดภูเก็ต พังงา และกระบี่นะคะ ที่จะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลตำบลต่อไปนะคะ ซึ่งจุดนี้มหาวิทยาลัยก็คาดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในทั้ง สาม จังหวัดนะคะ ที่ทางมหาลัยเน้นย้ำในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ในนามของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็รู้สึก ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับที่ได้ผลิตนวัตกรรมนะครับ ก็คือเป็น ยู วี ฆ่าเชื้อโควิดนะครับ ซึ่ง ตัว อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยเราจะใช้สำหรับให้ หน่วยงานต่างๆ หน่วยบริการต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ในการ ฆ่าเชื้อนะครับ โดยเฉพาะนะในช่วงที่ วัสดุ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย มีปัญหาขาดแคลนนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ ตัวเครื่องอุปกรณ์นี้ในการ ฆ่าเชื้อยกตัวอย่างเช่น ช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยตัวหนึ่งที่ขาดแคลนแล้วก็หาซื้อได้ยากและราคาแพงก็คือพวก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เเราก็สามารถเอามาใช้ซ้ำได้โดยไปทำความสะอาดหลังจากการใช้แล้วก็เอามาเข้าเครื่องฆ่าเชื้อตัวนี้นะเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งก็เป็นประโยชน์มากสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะ อุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่เราใช้ในการให้บริการลูกผู้ป่วยเนี่ยเราก็สามารถมาเข้าเครื่องนี้แล้วก็ ใช้ในการฆ่าเชื้อก่อนที่จะเอานำกลับมาใช้นะครับ ซึ่งนี้จะช่วยประหยัดเวลาแล้วก็สามารถฆ่าเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ครับก็ เจ้าตู้ อบโอโซนหน้ากากนะครับก็ได้รับแนวคิดมาจาก สถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็ มีหน้ากากที่จะสามารถนำกลับมาใช้นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการฆ่าเชื้อนะครับเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดกับ พยาบาลนะครับทีนี้แนวคิดก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยนะครับได้บูรณาการองค์ความรู้นะครับในสาขาวิชานะครับไปช่วยเหลือสังคมนะครับหลักการก็พยายามคิดให้ง่ายที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็คือพยายามใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำนะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีตัวตู้นะครับอันนี้ก็หาซื้อได้จาก ร้านทั่วไปที่จำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับภายในก็จะมีตัวหลอด ยู วี นะครับ หลอด ยู วี นะครับเป็น ยู วี แบบ Type C นะครับก็จะสามารถช่วย ในการฆ่าเชื้อนะครับระยะเวลาก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับอันนี้ก็จะทำให้ผู้สามารถนำหน้ากากกลับมาใช้เนี่ยใช้ได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ